New Release ประจำปีนี้โด่งดังข้ามน้ำข้ามทะเลจากต่างประเทศ พบกับสี่หนุ่มสุดฮอต โฟร์ เอฟ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลย
Oh baby, come on. I don't wanna live my life without you. Tell me it's real.
ฮักกับโตมาก็โด
No, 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 no.
ฮักกับโตมาก็หลาย
แต่โตบ่เคยคิดเบิ่งใจอายสิเฮ็ดจังใดก็ส่งขี้หาย Hey, yeah.
ยามเมื่อวานไปบ่เป็น
No, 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 no.
เห็นเจ้าไปมีผู้ใด มาเฮ็ดจังสีเหลือใจ เธอลา มาเฮ็ดจังสีฆ่ากัน ดีกว่า เศร้าท้อเศร้าท้อ เศร้าเอาขี้ตัว คนน่ะมีหัวใจ คนบ่แม่นนกกา สิจะมาเบิ่งกันบางมือบางแล สิจะมาเบิ่งกันบางมือบางแล